Wanna be free of this heartache, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here.
สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพากันไปกินบุฟเฟ่ต์เนื้อย่างค่ะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เลโอเขาชอบที่สุดเลยค่ะ ก็นานๆจะไปกันทีนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลมากค่ะ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 10 กิโลค่ะ
Call you mine, think about you every time.
ชื่อร้านสตามิน่าทาโร่ค่ะ ก่อนที่จะมีโควิดนะคะ ก็จะมีทัวร์จากเมืองไทยมาลง แล้วก็มากินที่นี่กันเยอะเลยค่ะ เคยเจอคนไทยหลายครั้งมากๆเลยค่ะ บางทีใครที่เคยมานาโกย่ากับทัวร์อาจจะเคยมาร้านนี้ก็ได้นะคะ นอกจากเนื้อย่างค่ะ เขาก็มีอาหารอื่นๆ แล้วก็มีขนม มีเค้ก มีอะไรไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีซูชิด้วยค่ะ ถ้าเป็นร้านเนื้อย่างทั่วไปที่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ปกติจะตกหัวละประมาณ 1,000 บาทขึ้นค่ะ แต่ที่นี่คือถูกมากค่ะ ยิ่งมาตอนวันธรรมดาตอนกลางวันนะคะ จะแค่ 430 บาทเองค่ะ
You a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit.
เขาจะมีเวลาให้เลือกด้วยนะคะว่าจะเป็น 90 นาทีหรือว่า 120 นาทีค่ะ เราก็เลือกแค่ 90 นาทีนะคะ ก็ต้องบริการตัวเองทุกอย่างนะคะ อยากกินน้ำอะไรก็ไปเลือกได้เลยค่ะ
To be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah. You never lose.
แล้วก็จะมีพวกไก่คาราอาเกะนะคะ แฮมบากุ ยากิโซบะ ทาโกยากิ แล้วก็มีอาหารอื่นๆให้เราได้เลือกตักค่ะ
I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah.
ส่วนเด็กๆเขาจะไม่ค่อยกินเนื้อย่างนะคะ ก็เขาอยากกินอะไรก็ให้มาเลือกตักเอาเองได้เลยค่ะ
これって何？
สปาเกตตี้ลูก หนูระวังหกค่ะ เดี๋ยวมาให้ก่อน กี่อันเอ่ย
2個。違い。
Can't stop.
ตรงนี้ค่ะเป็นสลัดบาร์นะคะ เลือกได้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำสลัดให้เลือกอีกหลายชนิดด้วยค่ะ
I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again?
อันนี้คือเป็นราเมงกับอูด้งให้เราทำเองค่ะ อ๋อ ใส่ซุปก่อนเหรอ
To be left behind. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great.
เด็กๆก็ตักอาหารกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาเนื้อกันค่ะ
Can't stop.
มุมเนื้อนะคะ ก็จะมีทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ แล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็มีพวกตับอะไรเล็กน้อยค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมักที่บีชอบที่สุดค่ะ
Need you here more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah.
เดี๋ยวเราก็มาย่างเนื้อกันค่ะ ที่เราไปตักมาเมื่อกี้ค่ะ
I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah.
อันนี้เป็นไอศกรีมค่ะ ให้ตักเองได้เลยนะคะ มีหลายรสมาก
Yeah, yeah. Can't stop. No, no. Think about you a lot.
<gasps> เละอ่อนนี่ดำแล้วอ่ะลูก มาไปเอาของให้นี่นะแป๊บเดียวกลับมาดำเลย และนี่ก็คือน้ำจิ้มของร้านนี้นะคะอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
To admit, let's forget about tomorrow. Yeah, should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that.
ถือดีๆเดี๋ยวมากดให้ ถือวางไว้นะ โอเคไหมครับ พอแล้วมั้ง โอเค
It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen.
มุมนี้นะคะก็จะเป็นพวกผลไม้และก็ของหวานต่างๆค่ะ แล้วก็มีตู้เค้กค่ะ มีเป็นขนมเค้กชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่นั้นหรือยังลูก ใส่น้ำตาลยัง ใส่แล้วโอเค เดี๋ยวเลโอเขาจะทำสายไหมค่ะ เริ่มแล้วลูกหมุนได้ เริ่มมาละ สายใยเริ่มมา เบาๆสิลูกแรงๆมันก็จะไม่สวยนะ หมุนได้แล้วหมุนได้แล้ว
I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop.
ออกมาเล็กไปนะลูก
It's almost like I can't stop.
ก็ปิดท้ายด้วยขนมนะคะ แล้วก็ไอศกรีม อร่อยไหมลูก อร่อยนะอันเนี้ย ถ้าอร่อยหนูไปหยิบมาอีกก็ได้
It's almost like I can't stop. I can't stop. I can't stop.
Can't stop. Wanna be free of this heart.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
Need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight?